ทรัพย์สินทางปัญญาหมายถึงผลงานอันเกิดจากการประดิษฐ์คิดค้นหรือสร้างสรรค์ของมนุษย์ ซึ่งเน้นที่ผลผลิตของสติปัญญาและความชำนาญนะคะ โดยที่ไม่ได้คำนึงถึงชนิดของการแสดงออกหรือวิธีการของการแสดงออก ซึ่งอาจจะหมายถึงสิ่งที่ประดิษฐ์ออกมาเป็นชิ้นงานก็ได้ การคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จำเป็นสำหรับผู้ประดิษฐ์หรือผู้สร้างสรรค์ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการป้องกันการละเมิดสิทธิ์จากผู้อื่น การเอาไปแอบใช้ หรือการเอาไปต่อยอดในเชิงอุตสาหกรรมค่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อเราได้รับความคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาไม่ว่าจะเป็นประเภทไหนนะคะ เราก็จะได้สิทธิ์ตามกฎหมายที่พึงมีของเราในการสร้างสรรค์สิ่งสิ่งนั้นค่ะ ถ้าในแง่ของด้านสถาบันอุดมศึกษาหรืออื่นๆ ก็จะมีเรื่องของการสร้าง เค พี ไอ การสร้างประวัติของตัวเอง หรือแม้แต่การเป็นตัวชี้วัดหนึ่งในการสร้างผลงานวิจัยหรือนวัตกรรมค่ะ ทรัพย์สินทางปัญญาในทางสากลแล้วก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภท ก็จะเป็นทรัพย์สินทางอุตสาหกรรม และ เรื่องของลิขสิทธิ์ค่ะ ทรัพย์สินทางอุตสาหกรรมก็เป็นทรัพย์สินทางปัญญาอีกประเภทหนึ่งที่จะต้องมีการจดทะเบียน จึงจะได้รับความคุ้มครองนะคะ ทรัพย์สินทางอุตสาหกรรมก็จะมีตั้งแต่เรื่องของสิทธิบัตร อนุสิทธิบัตร สิทธิบัตรออกแบบผลิตภัณฑ์ เครื่องหมายทางการค้า ซึ่งเครื่องหมายทางการค้าก็จะมีอยู่สี่ประเภท ก็จะมีเครื่องหมายทางการค้า เครื่องหมายบริการ เครื่องหมายร่วม เครื่องหมายรับรอง สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ผังภูมิวงจรรวม หรือความลับทางการค้าค่ะ ลิขสิทธิ์คือสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวที่จะกระทำการใดๆกับงานสร้างสรรค์ที่ผู้สร้างสรรค์ได้กระทำขึ้นด้วยความวิริยะอุตสาหะ และเป็นการสร้างสรรค์ที่ไม่ได้ไปลอกเลียนแบบผู้อื่น โดยที่ลิขสิทธิ์จะได้รับความคุ้มครองทันทีเมื่อสร้างสรรค์เสร็จนะคะ ลิขสิทธิ์จะแบ่งออกเป็นเก้าประเภทด้วยกันนะคะ ก็จะมีเรื่องของวรรณกรรม นาฏกรรม ดนตรีกรรม ศิลปกรรม โสตทัศนวัสดุ ภาพยนตร์ สิ่งบันทึกเสียง งานแพร่ภาพแพร่เสียง และงานแผนกอื่นใดในวิทยาศาสตร์และศิลปะอื่นๆค่ะ สิทธิบัตรคือหนังสือสำคัญที่รัฐออกให้เพื่อคุ้มครองการประดิษฐ์หรือการออกแบบผลิตภัณฑ์ ซึ่งจะเป็นไปตามลักษณะที่กฎหมายกำหนดนะคะ จะเป็นสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวของผู้สร้างสรรค์ที่จะผลิตหรือจำหน่ายในอุตสาหกรรมต่อไปค่ะ การประดิษฐ์หมายถึงการคิดค้นหรือการทำขึ้นให้ได้มาซึ่งผลิตภัณฑ์หรือกรรมวิธีการใหม่ โดยที่จะเป็นการปรับปรุงต่อยอดกระบวนการให้มันเกิดขึ้นใหม่ก็ได้ เงื่อนไขการขอรับความคุ้มครองสิทธิบัตรก็จะมีหลักๆอยู่สามข้อตามที่กฎหมายกำหนดนะคะ ข้อแรกก็จะเป็นเรื่องของความใหม่ที่เกิดขึ้นจากการประดิษฐ์หรือการคิดค้น ข้อที่สองก็จะเป็นเรื่องของขั้นการประดิษฐ์ที่สูงขึ้นในสิ่งประดิษฐ์นั้น และข้อที่สามก็จะเป็นเรื่องของการประยุกต์ใช้ในอุตสาหกรรมค่ะ ซึ่งจะต้องมีครบทั้งสามข้อจึงจะได้รับความคุ้มครองในเรื่องของสิทธิบัตรนะคะ สำหรับการยื่นจดทะเบียนทรัพย์สินทางปัญญาไม่ว่าจะเป็นลิขสิทธิ์ สิทธิบัตร เครื่องหมายทางการค้า หรือทรัพย์สินทางปัญญาอื่นนะคะ ก็จะมีช่องทางในการยื่นขอรับความคุ้มครองอยู่หลายช่องทางด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการยื่นด้วยตนเองที่กรมทรัพย์สินทางปัญญา การยื่นผ่านออนไลน์ ผ่านระบบ e-filing ของกรมทรัพย์สินทางปัญญา หรือถ้าอยู่ต่างจังหวัดอยู่ภูมิลำเนาที่ห่างไกลจากกรมทรัพย์สินทางปัญญา ก็สามารถไปยื่นได้ที่พาณิชย์จังหวัดค่ะ หรือแม้แต่การยื่นผ่านตัวแทนสิทธิบัตรตามบริษัทหรือหน่วยงานต่างๆ ก็สามารถกระทำได้ค่ะ นอกจากนี้การยื่นขอรับความคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญานะคะ ก็จะมีค่าใช้จ่ายแบ่งไปตามประเภทของทรัพย์สินทางปัญญานั้นๆนะคะ ซึ่งทุกท่านก็สามารถไปติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ของกรมทรัพย์สินทางปัญญา หรือเพจของกรมทรัพย์สินทางปัญญา หรือแม้แต่เพจของสถาบันวิจัยและนวัตกรรมมหาวิทยาลัยทักษิณค่ะ